สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่พงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะกับซันกับฝ้ายนะคะกับรายการ
Sawasdee Thailand ครับ แน่นอนครับว่าหนึ่งทุ่มตรงแบบนี้สดๆเลยที่นี่นะฮะ เราจะมาอัปเดตข่าวคราวนะฮะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็ทุกสิ่งเลยที่คุณอยากรู้นะครับ
ใช่คืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้แบบคุณมี inspiration ในการที่จะเดินทางออกไป
ใช่ ถูกต้องเขาบอกว่าต้องออกไปเที่ยวเยอะๆนะ เพราะว่าเวลาออกไปเที่ยวเนี่ยมันจะมีเรื่องเล่ากับคนอื่นได้อ่า
ใช่ แบบถ้าไม่งั้นก็จะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่แล้วครับ
คนละรายการ <laughs> ไม่ใช่ทำไม
<laughs> เฮ้ยแต่ก็ใช้ด้วยกันได้เออ
ทำไมต้องไปเออก็บอกแบบเผื่อแบบไปเจอโลกเจอโลกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบมาเมาส์มอยได้อ๋อถ้าไปที่นี่นะต้องอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงอน
ใช่ มันจะมีอย่างนั้นอย่างนี้เจออะไรแปลกๆอะไรอย่างนี้
ใช่โอ้ยถ้าไปจีนนะห้องน้ำนะมันจะอย่างนี้มันจะอย่างนั้นแล้วก็จะพูดได้ถูกป่ะถ้าไปญี่ปุ่นนะห้องน้ำนะมันจะอัตโนมัติมากเลยมันจะล้างให้เรา
ถูกต้องครับ นี่สรุปพี่ฝ้ายไปดูห้องน้ำอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไม่ไงสมมติไง
<laughs> เออมันมีความแตกต่างเออ
เอออย่างจีนเงี้ยมันก็ขึ้นชื่อเรื่องห้องน้ำถูกป่ะ
เป็นรางแล้วไหลมาเลยนะเออ
อะไรอย่างเงี้ยว่าไปหรือญี่ปุ่นเขาก็ขึ้นห้องน้ำเขาก็แบบเป็นแบบอัตโนมัติอ่ะ
แต่เราว่านะอ่ะถ้าพูดถึงห้องน้ำจีนนี่ก็แบบโอ้โหสุดติ่งแบบไปเลยนะ ญี่ปุ่นนี่ก็แบบไฮเทคไปไหนไม่รู้จะกดอะไรเออ
ใช่บางทีกดไม่ถูกอ่ะ
ถูกต้อง
ยังไงบางทียืนแล้วค่อยกดน้ำพุ่งใส่หน้าอีกจ้า
วันนี้มีกดเสียงซาวกลบเสียงด้วยนะเอออะไรอย่างเงี้ย
เออเอออะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าล่าสุดที่พี่ไปมาเนี่ยไม่มีที่ไหนเด็ดเท่าบ้านเราละ
ครับ อ่า
กลางถนน ห้องน้ำ
ยังไงอ่ะ
ที่เข้าปากไง
อ๋อ อันนะ
<laughs> ตรงไหนก็ตรงนั้นเลยเออ
เออ อันนั้นก็เรียกว่าแบบแล้วแต่เป็นบุฟเฟ่ต์ห้องน้ำแบบบุฟเฟ่ต์
<laughs> ห้องน้ำบุฟเฟ่เลือกตามสะดวกจ้าเออนะเอามาแต่ทีนี้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอย่าลืมนะว่าติดตามเราได้สองช่องทางนี่
<laughs> เออ ครับ ใช่ฮะ
Facebook ของเรา
Travel Channel Thailand หรือว่า
ถูกต้อง
Instagram ครับ ติดตาม Follow กันได้ครับที่ Travel Channel Thailand เช่นเดียวกันครับ
ใช่ถูกต้องรู้สึกล่าสุดเนี่ยทีซีหลิงเขาจะพาไปเที่ยวแบบกระบี่
ใช่ไปกับ
ไปกับ
นกแอร์ป่ะใช่ไหมครับ
ชายอะไรอย่างงี้นะคะก็
ถ้าอยากรู้ว่ากระบี่เป็นยังไงก็ต้องติดตาม
มีอะไรดีทีซีหลิงไปทำอะไร
เฮ้ยแต่กระบี่นี่เขาขึ้นชื่อว่าชาวต่างชาตินี่ยอมลงทุนบินมาเลยนะ
พี่อะถ้าเป็นใต้นะ
เออ
พี่ก็ต้องพี่ก็ยกให้กระบี่
ใช่ไหม
ใช่สวยมากคือเคยมีโอกาสว่าแบบถ้าพูดถึงกระบี่นะคะเคยมีโอกาสขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ครับ อืม
และแบบดูเมืองเขาอะไรเงี้ย
เออ
สวยอะมีสระมรกตอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะเออนี่ลองดูก็แล้วกันนะคะว่าจะอะไรยังไงนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็วันนี้ต้องบอกกันก่อนว่า
เออ ใช่ อ่ะ
วันที่ยี่สิบห้า
มกราคม
มกราคมก็วันเสาร์วันเสาร์นี้นะคะใครอยากจะไปดู
วันเสาร์นี้แล้วนะครับ
Squid Animals Craft Fur Slot Machine Modern Dog Paradox Titanium
อ่า
Southside
นี่เรียกว่าคนกันมาตรึมแล้วที่สำคัญนะ
งานนี้เลยค่ะ
ใครที่กำลังโสดนี
เอ่อ
ถ้าโสดอยู่นี่ต้องจัดไปเลยนะ
อันนี้เขาเขียนข้างหน้าบัตรว่า Single Festival นะคะ
นี่อาจจะไปงานนี้แล้วจะหายโสดขึ้นมาเลยก็ได้ อาจจะได้อาจจะโดนในคืนนั้น
ถูกต้อง คือเขามีเขามีแบบเหมือนมีการจัดงานขึ้นมาใครโสดอยากจะไม่โสดก็ไปก็แล้วกันนะคะ
<laughs> ครับผม
ก็ชีวิตเนี่ยเราก็ต้องใช้ซะอย่าไปอ่ยู่ให้มันแบบทิ้งหายใจทิ้งไปวันๆไม่เอา
ใช ใช่ กับปาร์ตี้ที่เรียกเรียกขึ้นชื่อเลยว่าแบบโอ้โหมันติดอันดับต้นๆของเมืองไทยกับแซฟปาร์ตี้นั่นเอง
ใช่แซฟปาร์ตี้นะอยากไปอยากไปให้อยากไปนะคะ
ครับผม
ง่ายมากๆค่ะจำเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ให้ดีศูนย์สอง
ครับ
หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม วันนี้เรามาแจกในช่วงอะไรคะพี่ซัน
ช่วงของซูเปอร์เกมนั่นเองฮะ เตรียมสารคุณไว้ให้ดีเราจะแจกแบบฟรีๆกันเลยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างที่บอกไป ถ้าคนโสดเนี่ยอยากแบบสละโสดแบบฟรีๆ เตรียมตัวให้ดีซูเปอร์เกมช่วงท้ายรายการนะครับ
อืม หืมบางคนบอกว่า โถ ฉันอยากสละโสดจ้ะ
<laughs>
ให้ฉันจ่ายตังค์ฉันก็ยอมจ้ะให้คุณก็ไปซื้อเลยนะคะ
เออ
ไปซื้อบัตรเอาซื้อได้ซื้อได้เลยค่ะ
ซื้อเอาก็ยอมนะ
ลองเข้าไปดูก็แล้วกันใน
ครับ
Facebook เขาก็มีนะคะ หรือ Instagram เขาก็มีแอดแซฟปาร์ตี้อย่างงี้ ลองดูก็แล้วกันเนาะ
ใช่
แต่อยู่ในรายการเรา Sawasdee Thailand แบบนี้
อืม
ช่วงแรกแบบนี้ก็ต้องเป็นช่วงนี้ละค่ะกับสวัสดีหน้าหนึ่งค่ะ
ครับ
ช่วงสวัสดีหน้าหนึ่ง เรื่องใหญ่ข่าวใหม่ ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง
อืม
อ่า สวัสดีหน้าหนึ่งในวันนี้นะฮะ เป็นข่าวอัปเดตส่งตรงมาจากอังกฤษเลยนะฮะ
ถามพี่ซันก่อนดีกว่าพี่ซันดื่มกาแฟหรือเปล่า
ครับ อ๋อดื่มทุกวันเลย
จริงเหรอชอบกาแฟเหรอ
ใช่จริงๆแล้วบางทีเราตื่นมาเนี่ย มันจะเหมือนแบบงัวเงียไม่สดชื่นเงี้ย แล้วพอกินเข้าไปพอกินนานๆมันเหมือนติดนะพอวันไหนที่มันไม่ได้กินเนี่ยมันรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยง่วงว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่
เออ
พี่โชคดีนะที่พี่ไม่ติดกาแฟไม่ไม่กินด้วยกินไม่เป็นแต่ว่าคนรอบตัวกินหมดเลย
ไม่ติดใช่ไหม เออ ครับ
ดื่มหมดเลยกับกาแฟนะคะก็เลยรู้ว่าจริงๆเนี่ยกาแฟที่แพงที่สุดในโลก
ใช
อันนึงก็คือกาแฟขี้ชะมด
่ ถูกต้อง
พี่ซันรู้จักใช่ไหม
รู้จักรู้จักฮะ ก็เท้าความก่อนเลยดีกว่าแต่คนอาจจะแบบขี้ชะมดเป็นยังไงคือ
อืม คืออะไรอ่ะ
มันคือเมล็ดกาแฟเนี่ยแหละที่เจ้าตัวชะมดเนี่ยมันกินเข้าไป แต่ว่ามันเหมือนอารมณ์ว่ามันน่ะไม่ย่อยใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็เลยแบบว่าอุจจาระออกมา แล้ววันนี้เหมือนชาวสวนเขาไปเห็นว่าเฮ้ยไอ้ที่เจ้าชะมดมันกินไปเนี่ย
อืม มันเป็นเม็ดกาแฟมันเป็นเม็ดๆเลย
มันเออเม็ดกาแฟ แล้วเป็นเมล็ดที่แบบกำลังสุกได้ที่เลย
คืองี้เวลาชะมดเขาจะกินเนี่ยเวลาเขาจะกินกาแฟเมล็ดกาแฟเนี่ยนะเขาจะเลือกแบบ
อ่า ถูก
อันที่แบบมันดีที่สุดอะ
คือนางจะเลือกแล้วว่าแบบว่า
มันเลิศที่สุดแล้วกินเข้าไปแต่ร่างกายของนางอะนางนางไม่นางไม่ย่อยไง
เออ ถูก
เออทีนี้พอมันออกมาเป็นเอิร์ธเป็นกาแฟขี้ชะมดปั๊บเนี่ย
อืม
แล้วเขาบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีเหมือนเป็นสายพันธุ์สุดยอดอะ
ใช่ คือมันเป็น
เม็ดสุดยอดของสายพันธุ์
the best ของเม็ดนั้นของกาแฟ
ใช่ กินเข้าไปแล้วพอไปโดนสัมผัสกับกรดโน่นนั่นนี่อะไรของร่างกายนางแล้วพอออกมาปั๊บเนี่ยมันทำให้กาแฟที่ได้มาจากขี้ชะมดเนี่ยมันหอมมันหวานมันอร่อยมันแบบมันใช่อ่ะ
ครับ หรือว่าเพราะว่ามันผสมกับขี้ชะมด
ที่ เออก็ไม่แน่ ก็ไม่แน่ถูกปะ
ก็ไม่แน่นะ
แต่พอเอิญพอกินแล้วมันไม่เป็นอันตรายไงเออทีนี้พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยพอคนมากินแล้วแล้วขี้มันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะเนาะ
เออใช่ ครับ มันก็คงจะล้างกันได้นะ
เออใช่แล้วก็แบบมัน บางวันหนึ่งจะมาบังคับให้ขี้สักสี่ห้ารอบมันก็ไม่ได้
ใช่
ดังนั้นจำนวนมันก็เลยมีจำกัด
พอเหมือนแบบพอรสชาติมันดีแล้วก็ราคามันแพงเนี่ยเหมือนคนก็นิยมมากขึ้น
อืม ใช่แล้วพอมันมียิ่งมีจำกัดด้วย
เออ
มันเลยยิ่งแพง
limited edition อย่างงี้
แล้วยิ่งหายาก
<laughs> ใช่
ถูกป่ะทีนี้เขาก็เลยเหมือนเป็นอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมาพี่สารอุตสาหกรรมอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้คือเขาอ่ะจะเขาเรียกว่าเหมือนเอาชะมดเนี่ย
ใช่ มาขังกรง
มาขังกรงถูก่ต้องขังกรงแบบส่วนใหญ่ก็เวลาเฉลี่ยก็คือสามปีขังกรงปุ๊บ
ใช ใช่ครับ
พวกคนที่เป็นทำธุรกิจตรงเนี้ย
อืม
ก็จะให้กินแต่กาแฟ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 
ใช่ ก็เหมือนบังคับอ่ะเหมือนอ่ะ
บังคับ
จับใส่กรงเอากาแฟให้มันกินแล้วก็อึออกมา
เหมือนโฟกราสอะ
ที่แบบจับยัดปากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ feel นั้นทีนี้เนี่ยพอเขากินแต่กาแฟสารอาหารอื่นๆเขาไม่ได้
เออ ใช่เพราะว่าไอ้กาแฟเนี่ยถึงแม้ชะมดมันจะชอบกินแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยปฏิกิริยาจริงแล้วอ่ะนางไม่ย่อยเออ
อืม อืม พอไม่ย่อยสารอาหารต่างๆไม่ได้สิ่งที่ตามมาคือสุขภาพย่ำแย่
ครับ ถูกต้อง
คือสุขภาพแย่จริงๆนะทีนี้ค่ะทางสมาคมพิทักษ์สัตว์พิทักษ์
พิทักษ์สัตว์อ่า
พิทักษ์สัตว์แห่งโลกหรือ ดับเบิลยู เอส พี เอ นะคะ
ครับผม
จึงเกิดการรณรงค์ให้คนที่ชอบกินกาแฟหรือดื่มกาแฟขี้ชะมดเนี่ยซื้อแต่เฉพาะกาแฟขี้ชะมดที่ได้มาจากธรรมชาติเท่านั้นแต่ทีนี้ เราจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่ามันมาจากธรรมชาติ
อืม ธรรมชาติจริงหรือเปล่า
หรือเป็นแบบอุตสาหกรรมการผลิตกาแฟขี้ชะมดถูกปะไม่มีใครรู้ทีนี้ห้างดังของอังกฤษนั่นก็คือห้าง
ใช่ ใช่ นั่นก็คือเชฟฟิชใช่ครับผม
Selfridge ใช่ไหมคะเขาเลยทำไมพี่ซัน
เขาก็เลยยกเลิกเลยหมดเรื่องไม่ขายเลยกาแฟขี้ชะมด
อืม อืม
เออ
ก็เลยเหมือนแบบคือถึงแม้ว่าจะขายได้ราคานะเพราะว่าถ้วยหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นถ้วยนะคือประมาณหกสิบปอนด์หกสิบปอนด์คือเท่าไหร่ประมาณ
สามพันสองใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้คือถ้วยหนึ่งนะถ้วยหนึ่งนะเขาก็ยกเลิกการขายแล้วเป็นกิโลเนี่ยกิโลหนึ่งก็แพงนะกิโลหนึ่ง
เออ โอ้โหเป็นแสนเลยวะ
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงเป็นเป็นหมื่น
ไม่ถึงเหรอ เป็นหมื่นนะฮะ
ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสามร้อยปอนด์นะคะก็ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณหมื่นหนึ่งถึงหมื่นกว่าบาท
โหก็ถือว่าสูงมากนะแพงกว่ากาแฟทุกสายพันธุ์ที่มีอยู่เลยก็ว่าได้
ถึงสองหมื่นใช่ ก็ก็กิโลนึงก็นิดเดียวเองอะถูกป่ะแต่ก็ต้องเข้าใจอะว่าถ้าเป็นตามธรรมชาติจริงๆคือชะมดมันก็ตัวไม่ได้เยอะเอ้ยไม่ได้ใหญ่อะ
เออ ใช่ครับ
พออึสออกมาก็ไม่ได้เยอะ
มันก็เม็ดมันก็ไม่ได้เยอะมาก
แล้วก็เวลาเขากินถ้าเขาเป็นตามธรรมชาติจริงๆเขาก็ไม่ได้เลือกกินแต่เฉพาะกาแฟ
เออ
เขาก็มีอย่างอื่นโน่นนั่นนี่ด้วย
ใช่
ไอ้เมล็ดกาแฟที่จะได้ออกมามันก็เลยน้อยมันก็เลยต้องแพ
มันก็เลยดูแบบแพงอย่างงี้จริงๆแล้วมันก็เหมือนเป็นเทคนิคการตลาดอย่างหนึ่งนะ
งใช่ถูกต้องแต่พอมา
ว่าป่ะ
แต่แต่
อะไรที่มันหายากอะไรที่มันดูแบบมี story มันจะดูแพงเสมออะ
อืม แต่มันแต่คนที่เคยกินน่ะเขาก็บอกไปว่าแบบเฮ้ยมันใช่จริงๆนะ
เฮ้ยเราเราเคยกิน
ใช่ป่ะ
เราเคยกินแต่เรารู้สึกว่าเวลาเขาชงเนี่ยเขาจะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรนะเขาบอกมันต้องแบบเออต้องสัมผัสต้องมีการดมต้องมีการแบบชิมก่อนเลยเราว่ามันก็โอเคอ่ะเออแต่ถ้าเกิดการเป็นการทรมานสัตว์แบบนี้มันก็ไม่น่าสนับสนุน
ต้องสัมผัสทับเพียวๆใช่ก็ Selfridge เขาก็เลย
เออ
ไม่ขายมันซะเลย
ใช่ครับผม
ยกเลิกไปซะเลยหมดเรื่องนะคะ
ใช
อันนี้ก็ได้ใจแบบคนที่รักสัตว์แล้วก็พวกเหมือนสิทธิ
่ มนุษย์เอ่อพวก
สัตยชน
<laughs> พวกแบบสิทธิแบบพวกดูแลสัตว์อะไรอย่างงี้คือเมืองนอกเนี่ยเขาจะ
สิทธิเอออะไรอย่างเงี้ย
anti แล้วก็ถือเรื่องพวกนี้มากๆเลยนะครับเรื่องแบบว่าการทารุณกรรมสัตว์หรือว่าการแบบว่า
อืมอืม ใช่
นะ
เพราะเขาก็ถือว่าสัตว์ก็มีชีวิตจิตใจอะไรอย่างนี้ไงถูกไหมก็ลองดูก็แล้วกันนะคะว่าเออมันจะยังไงถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ไปไอ้ที่เรากินก็ลองถามเขานิดนึงว่ามันแบบเออมาจากแบบธรรมชาติหรือเปล่าหรือไม่ใช่หรืออะไรเงี้ย
ใช่ ผม เออเพราะว่าเราว่าถ้าเกิดว่ามาจากธรรมชาติเขาคงต้องมีแบบน่าจะมีเครื่องหมายรับรองอะไรอย่างงี้นะ
นี่หรือเปล่า
ก็ต้องลองไปดูกันแล้วกัน
เออไม่รู้ว่า
อืม
บ้านเราก็ไม่มีด้วยดิ นึกออกป่ะอืมบ้านเราก็ไม่มีด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาอยู่ที่อินโดนีเซีย
<laughs> จริง ใช่เป็นต้นกำเนิดของเขาเลยนะฮะ
อืมค่ะอันนี้เอามาอัปเดตกันประมาณนี้เนาะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามีเรื่องราวมาอัปเดตกันอีกยังไม่ยังไม่ยังไม่หมดนะจ๊ะยังมีอีกเพียบเลยค่ะรอสักครู่เดียวเท่านั้นแหละ
ใช่